สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกเหมือนเดิมกับผม CoNela นะครับก็ตามปกคลิปตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นกันแบบสมจริงในเกม Car Parking ครับถามว่ามันจะสมจริงยังไง ก็คือวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยเอารถหัวลาก Optimus Prime คันนี้ครับไปทำการรับงานส่งงานเป็นปกติเลยครับ แต่ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำในวันนี้นั่นก็คือผมจะเล่นเป็นแบบสมจริงนั่นเองก็คือผมจะเล่นแบบมุมมอง FOV ครับเราจะเล่นมุมมองแบบนี้ทั้งเกมเลยนะครับหรือว่าทั้งคลิปเลยเพื่อให้ได้อารมณ์หรือว่าบรรยากาศที่สมจริงมากที่สุดแบบว่าเสพบรรยากาศการขับรถแบบสมจริงในเกม Car Parking อะไรแบบนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์นี้ที่ผมมาทำในวันนี้ก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนขอแค่คนละ1ไลค์เองนะครับผม โอเคครับเพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเริ่มทำงานกันเลยดีกว่าครับโดยการ ขึ้นไปบนรถแบบนี้ครับตอนแรกมันจะเป็นมุมมองแบบว่า ก็สมจริงอยู่แต่คือแบบมุมมองมันยังไม่น่าดูอ่ะทุกคนพอจะเข้าใจไหม ผมก็จะปรับเดี๋ยวนะผมจะปรับให้มัน ให้ไอคอนทุกอย่างมันหายไป นะครับผม เฮ้ยถ้าให้ไอคอนทุกอย่างมันหายไปผมก็ไม่เห็นเส้นทางที่ผมจะไปส่งอะสิ เออว่ะ งั้นเอาแบบว่าไม่ต้องให้ไอคอนมันหายไปก็ได้ แต่ผมจะต้องปรับในมุมมอง FOV สักนิดนึงก่อน ผมจะปรับถอยหลังออกมาประมาณนี้ครับแล้วก็ทำการ ยืด ให้มันเป็น FOV มากที่สุดครับ ประมาณนี้ครับนี่ มันก็จะแบบว่ามุมมองมันน่าดูกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะแบบว่ามีความสมจริงในการขับรถเพิ่มเข้ามาครับ โอ้โหอย่างเท่เลย เราผมขอลองปรับมุมกล้องถอยหลังอีกสิ บางทีถ้าปรับมุมกล้องถอยหลังเยอะเกินไปเนี่ยมันจะมีหน้าตัวละครโผล่เข้ามา มันก็จะแบบว่า <laughs> เพี้ยนๆหน่อยนะครับเห็นไหมเห็นไหมหน้าตัวละครมันโผล่มาผมต้องปรับเข้ามาอีก ประมาณนี้แล้วกันเอ้ยชนรถใครพังวะเนี่ย ขอโทษครับ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอวาร์ปออกมาก่อนเดี๋ยวผมขอ test ดูก่อนแล้วกันนะครับว่า มุมมองประมาณนี้มันพอดีหรือเปล่า ขอ test ลองขับดูก่อน ตรงซ้ายมือก็จะเป็นธงชาติด้วย อันนี้ซูมเข้าเฮ้ยไม่เอาซูมเข้าสิ เอาซูมออกเฮ้ย อันนี้คือสุดละ <laughs> เสียงรถใครวะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้ โอเค แล้วก็ผมจะลองปรับเป็นโหมดกลางคืนด้วยนะครับผมเราจะมาเล่นในโหมดกลางคืนด้วยนะครับ เราปรับเลยแล้วกัน ขออนุญาตปรับเป็นโหมดกลางคืนเลยแล้วกันนะครับผม day and night แต่มันก็ยังเป็นตอนกลางวันอยู่นี่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปปรับในส่วนของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ทำให้มันเป็นตอนกลางวัน อันนี้ก็ยังเป็นตอนกลางวัน อันนี้ก็ตอนกลางวันครับแต่ท้องฟ้าหรือว่าบรรยากาศก็ ไม่เหมือนกัน จะว่าไปรถเราโคตรแรงเลย <laughs> เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอปรับเป็นบรรยากาศเดิมดีกว่าถ้ามันจะมืดไม่ได้ ปึ๊บอันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ครับ reset กด reset ละแล้วก็ปรับเป็นตอนกลางคืน นี่ แต่ผมต้องปรับเป็น FOV เดี๋ยวลองเปิดไฟดูสิว่า เป็นยังไง เฮ้ยเอาเรื่องจัดๆเลยเอาแบบนี้แหละทุกคน ปรับเป็นมุมมอง FOV ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วก็ขอถอยหลังอีกนิดนึง อ่ะเอาแบบนี้เลยครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตมารับงานสักครู่หนึ่งก่อน มาทุกคนมาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่าครับ swap ครับ cargo ผมจะขอวิ่งงานที่เป็นพ่วงใกล้ๆแล้วกันนะครับ พ่วงไกลจะไม่วิ่งเด็ดขาดเลย ว่าแต่งานเรามันอยู่ไหน งานเรามันไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงโอเค ถอยรับงานแบบสมจริงครับท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ชนมั่วแล้วผมมองไม่เห็นด้านนอกเลยมองไม่เห็นกระจกหลัง จะทำยังไงดีวะเนี่ยกระจกหลังไม่เห็นเลย <laughs> จะถอยไปเอางานเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ไง มองแบบนี้เลยไม่เห็นเหมือนเดิมว่ะ เดี๋ยวนะตอนรับงานนี่เดี๋ยวผมต้องดูแบบนี้ก่อน ได้ละได้ละ วาร์ปออกมาครับ โอเค แล้วก็ปรับเป็นมุมกล้องเดิม โอ้โหกว่าจะได้เล่นแต่ละรอบเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับทุกผู้ชม อ่ะประมาณนี้ เหมือนว่าเราจะต้องกลับด้านหลัง มาอันนี้คือไฟต่ำเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นไฟสูง นี่ไฟสูงสาดหน้าเลยไป อันนี้คือผมมีพ่วงอยู่ด้วยนะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่า น้ำหนักรถมันยังเบาเหมือนเดิมวะ ต้องวิ่งช้าๆนะครับวิ่งเร็วไม่ได้ฮะ เดี๋ยวพ่วงมันจะคว่ำเอาเดี๋ยว มันจะเสียเวลาไปมากกว่าเดิม อันนี้เป็นการลองเล่นโหมดตอนกลางคืนดูเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นนะตั้งแต่เกมอัปเดตมา วิ่งประมาณ140 150ประมาณนี้กำลังพอดี เรื่อยๆยาวๆแล้วกันนะครับคลิปนี้ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบแบบที่ผมทำอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมก็พยายามจะหาคอนเทนต์มาทำให้ท่านผู้ชมดูอยู่เรื่อยๆนะครับไม่อยากให้เกมมันขาดตอนนะครับโอ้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 โว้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  พ่วงสายพ่วงสาย ครับพ่วงสายโอ้ยความ ผมเลี้ยวนิดเดียวเองรถมันเหวี่ยงหนักเลยตอนเนี้ย เหมือนพ่วงมันจะดึงหัวไปด้วยนะครับทำให้มันสะบัดแรง160เองอะไม่ได้แรงเลยโอ้160ไม่ได้แรง ชิลกันไปครับ ต้องตีไฟเลี้ยวด้วยไหมอ่ะเวลาเลี้ยวอ่ะโอ้ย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 โอ้โอ้ my god โอ้ my god เสาเสาเสา เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่าตอนนี้พ่วงผมมันหลุดไปแล้วหรือเปล่า พ่วงมันหลุดไปยังวะ แล้วผมจะตีไฟเลี้ยวทำไมเนี่ย ขอหันกลับไปดูพ่วงก่อนแล้วกันเอาพ่วงหาย อ๋อยังไม่หลุดไอ้บ้าเอ้ยไอ้เราก็นึกว่าพ่วงหลุดไปแล้วแม่ ยังไม่หลุดนะครับไปต่อได้ไปต่อได้ครับ โอเค ก็จะขอปรับเป็นมุมมองเดิม แม่ทำเอาซะตกใจเลยเมื่อกี้นี่ ปึ๊บโอเคไป let's go ฮะ ออกเลนขวาครับ โอ้ ทำไมรอบรถมันจัดจังวะเนี่ยหัวลากคันนี้ สงสัยต้องเปลี่ยนหัวลากคันใหม่มาขับแล้วมั้งนี่ จริงๆผมอยากจะขับแบบปิดเมนูมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบอยากจะให้มันสมจริงกว่านี้ เลี้ยวครับเลี้ยวปึ๊บ เผื่อลูกด้วย ปึ๊บ สมจริงโคตรๆผมบอกเลยคลิปในวันนี้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ตีโค้งครับต้องกะระยะลูกของเราด้วยนะครับ กะเกินอันนี้ก็กะเกินเอา <laughs> ชนแบบโอ้โหชนกำแพงเลยแม่ ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าระยะทางเหลืออีกกี่กิโลนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ น่าจะอยู่ด้านหน้าของผมนี่แหละครับนี่ไงถึงละโอเคซ้ายมือเลยน่าจะมาส่งที่โรงงานอะไรสักแห่งหนึ่งนี่แหละมั้ง โรงงานที่เราเคยมาทำคลิปบ่อย โรงงานเนี้ยมาทำคลิปบ่อยมาก เรียบร้อย ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบโหมดตอนกลางคืนเลยว่ะทุกคน ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์บอกผม อ่ะเดี๋ยวผมขอดูภายนอกแล้วกันนะครับเวลาถอยเอางานมาจอเนี่ยมันยากครับ อ่ะปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับโอ้วิ่ง4กิโลก็ได้เงินตั้ง 4,000 เลยนะมันก็ไม่ถือว่าน้อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรับงานต่อไปกันเลยดีกว่ามันมีงานที่อยู่ตรงนี้ไหม โอ้โหใกล้สุดคือ5กิโลเมตร จัดไปครับแต่ก่อนอื่นที่จะไปวิ่งงาน ผมขออนุญาตเปลี่ยนในส่วนของโหมดตอนกลางคืนให้เป็นตอนกลางวันก่อนละกัน ผมไม่ชอบกลางคืนมา อ่ะสกายบ็อกหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นตอนสว่างแต่ก็ยังสว่างไม่พอต้องปรับอีกนะครับต้องปรับอีก นี่มันยังสว่างไม่พอยังไม่พออีกเลย ผมรู้สึกว่ามันยังไม่พออีกนะ อันนี้คือ ดวงอาทิตย์จะเอาไว้ประมาณไหนใช่ไหม อันนี้คือความสว่างปึ๊บ โอ้โห สว่างจ้าเลยจ้าโอ้โหแบบนี้สว่าง สว่างโคตรๆแต่ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ เอาลงอีกนิดนึงละกันอ่ะประมาณนี้ ได้อยู่ โอเคไปทุกคน let's go ครับ เฉยเกือบชนไอ้บ้าเอ้ยกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับ แต่ผมขออนุญาตปรับ มุมกล้อง FOV ก่อน <laughs> เล่นแต่ละทีนี่ต้องปรับใหม่ทุกรอบเลยแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ โอเคไปครับ แบบนี้เขายังชั่วหน่อยแม่เจ้า เช็คน้ำมันก่อนเนาะตอนนี้เรามีน้ำมันเหลือครึ่งถังวิ่งได้ยาวๆครับ เดี๋ยววิ่งรอบนี้น่าจะได้เติมอยู่ละมั้งเพราะว่าหัวลากเนี่ยก็ค่อนข้างจะกินน้ำมันแต่ถังน้ำมันมันก็ไม่ใช่ถังเล็กนะครับมันก็ถังใหญ่เอาเรื่องอยู่เลย นี่เราก็มาถึงแล้วครับพ่วงของเราที่จอดอยู่ตรงนี้ ป๊าบแล้วผมก็จะถอยเข้าไปเอา ถอยแบบจินตนาการมาดูว่า จะเข้าหรือเปล่า เข้าเฉย ถามว่าผมรู้ได้ยังไงก็ถ้าพ่วงมันเข้าแผนที่มันจะปรับใหม่นะครับ ปุ๊บโอ้โหกะระยะไม่เคยแบบว่ารอดพ้นจากโค้งสักทีตั้งแต่ขับมา ไปครับทุกคนเลสโกฮะยาวๆกันไปครับคลิปนี้ อันนี้เป็นระยะทาง5 กิโลเมตรครับ ตอนกลางวันครับรอบนี้มาตอนกลางวันเมื่อกี้ขับมาตอนกลางคืนรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลย อ๋อนี่มันทางที่เราขับมานี่ว่ากลับไปด่าน Desert เหมือนเดิมใช่ไหม เลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง รอดเฉยตอนแรกก็นึกว่าจะขับไม่รอดแม่ เอ้ยผมรู้สึกว่าเมาส์ผมมัน บังวิสัยทัศน์ในการรับชม สาเหตุที่ผมปิด cursor เมาส์ก็เป็นเพราะว่าแบบนี้แหละเพราะว่าเวลาผมเล่นผมชอบเอาเมาส์มาวางไว้ด้านหน้าแบบนี้มันเป็นทีเผลอไง แต่ผมจะออกมาไว้แบบ ไกลๆแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมเสพบรรยากาศตอนขับรถ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงรถดังเหมือนผมหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็พยายามปรับเสียงให้ดังและเสียงในเกมแล้วก็เสียงเวลาที่ผมพูด ให้มัน balance กันมากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ นี่แชทโลกเขาพิมพ์อะไรกันเนี่ย เหมือนจะท้ากันนะ ไม่ใช่แชทโลกสิอันนี้เป็นแชทห้องโอ้โห โอ้ โอ้พ่วงหลุดเลยพ่วงหลุดเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตกใจหมดเมื่อกี้ แม่ขับมาไม่ให้ซุ้มให้เสียง เหมือนจะเสียหลักเหมือนกันนะครับนั่น เฮ้ยเอา มีอะไรหรือเปล่าครับน้องมีอะไรหรือเปล่าครับ อ่ะ มีอะไรคุยกันได้นะขับหัวลากมาชนกันแบบนี้มันต้องสามชาติทักทายกันสักหน่อยละมั้ง แม่เอาถ้าผมตกใจเลย อ่ะปรับเป็นภายในเหมือนเดิม แหมผมเปิดไมค์พูดกับเขาเนี่ยแบบว่าไปเลยนะครับ ไม่จอดคุยกันเลยแม่ นี่ บรรยากาศกำลังดีครับขวามือผม มีธงชาติไทยด้วยมันเท่จริงๆเลย ถ้าเป็นหัวลากพยายามอย่าขับชนคนอื่นนะครับขณะวิ่งมันก็ชนได้เหมือนกันถ้าเป็นหัวลากแต่ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ยมันจะไม่ชนนะแต่ถ้าเป็นหัวลากนี่มันชนแทบทุกคันเลย นะครับ แล้วทำให้รถผมพังด้วยตอนนี้รถผมพังอยู่ครับ แต่มันก็วิ่งได้แหละแต่มันจะไม่แรง เรื่อยๆยาวๆตรงนี้จะมีแบบว่าคนเยอะสักนิดนึงก็ต้องระมัดระวังกันด้วย ปั๊บปั๊บ หลบแบบดิจิทัล เร็วมากครับ <laughs> เดี๋ยวนะห้องแชทเขาด่ากันยับแล้วตอนนี้ เหยียบยาวๆกันไปครับวัยรุ่นใครที่ชอบเกม car parking นะครับผมก็ ฝากกดไลค์ย้ำอีกทีนึงนะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ชอบแบบเล่นแบบสมจริงแบบนี้ความแน่นอนความแน่นอนความแน่นอน เฮ้ยแต่พ่วงไม่หลุดว่ะพ่วงไม่หลุดเฉย เฮ้ยเอาเรื่องจะจัด เพราะว่าผมดูในแผนที่ถ้า GPS มันยังนำทางแสดงว่าพ่วงไม่หลุดนะครับคิดว่านะ ต้องไปจอดด้านในเหรอเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่ามันจอดตรงไหน น่าจะอ๋อนี่ไง อย่าบอกนะว่าให้ถอยเข้าไม่น่าจะปะ ไม่น่าจะให้ถอยเข้าหรอกปะเฮ้ยผมไม่มั่นใจว่ะ เราขออนุญาตเดินหน้าเข้าไป อะไรวะเนี่ย ได้หรือยังเนี่ย เอาไม่ได้นะครับผมพ่วงหลุดก่อนก็เลยไม่ขึ้นให้จอด สงสัยต้องถอยเข้าแล้วมั้ง อาเจ้ย <laughs> พังแล้วรถพังแล้วจอดแบบนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เอา ไอ้บ้าเอ้ย เสียเวลาไปเนี่ยมันจะถึงอยู่แล้วเนี่ยโอ้พ่วงคว่ำครับโอ้เป็นพ่วงน้ำมันด้วยดีนะมันไม่ระเบิด ถ้าระเบิดมานี่แบบโอ้ ผมนี่จะเป็นผู้รับผิดชอบที่แท้จริง ค่าเสียหายน่าจะแพงเอาเรื่อง ว่าแต่ทำไมมันพลิกคืนไม่ได้อะ อ๋อนี่ไง ปึ๊บ เอางานงอกก็ทีเนี้ยหนักกว่าเดิมอีก ตอนแรกว่าคว่ำยังยากแล้วตอนเนี้ยมันมาอยู่บ้าน <laughs> Let's go โอ้ยนี่ออกหรือเปล่า ออกหรือเปล่า <laughs> ออกไหมจะออกหรือไม่ออกทำไมรู้สึกว่าออกยากซะเหลือเกินเนี่ย ฮะออกยากออกเย็นออกยากออกเย็น ออกยากออกเย็น นี่แคนเซิลแม่งเลยนะครับเดี๋ยวไม่ได้ไปส่งที่อื่น อ่ะรับต่อครับ รับงานต่อเนื่องเลย อ้าวรถตำรวจก็ยังร้องไม่เลิกอีก ไอ้บ้า <laughs> พ่วงกวนตีน <laughs> มันมีคนเขียนบอกว่าพ่วงกวนตีนด้วย โอเคฮะ let's go ครับนะครับทีนี้ อ้าวต้องกลับทางเดิมอีกโอเค ปรับ โอเคปรับเป็น FOV ครับ เล่นแบบสมจริงฮะ Real Life Car Parking Real Life ของแท้เลยนะครับเนี่ย ของแท้ของแท้เลย อาจจะมีแบบว่าหน้าตัวละครโผล่มาแวบๆก็อย่าตกใจกันนะครับ <laughs> คนดูไม่ตกใจหรอกไอ้ผมนี่แหละตกใจแม่นึกว่าผีหลอกตอนกลางวัน ระยะเวลาก็5นาทีนะครับผมในการไปส่งในรอบนี้ครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะผ่านทางเส้นเดิมหรือเปล่าเหมือนจะมีคน เดี๋ยวนะออปติมัสพามเหมือนเราเลยว่ะเฮ้ย พ่วงก็คว่ำเหมือนกัน <laughs> ออปติมัสพามเจอออปติมัสพามอ่ะแม่ มี2คันเฉยเลยครับเป็นไปได้ยังไงกันครับเนี่ยโอ้มีหัวลากแข่งกันอยู่ แต่เราจะต้องไปทำงานก่อน ค่อยๆเลี้ยวแบบนี้ มีรถใครมาจอดเสียอยู่กลางถนน R34 โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะมา live stream แล้วกันนะครับผมวันเสาร์ตอนเย็น วันเสาร์ตอนเย็นๆเนี่ยผมจะมา live stream แจกรถแล้วก็จะพามาขับหัวลากกันด้วยนะครับผมใครที่มีหัวลากก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมวันเสาร์นี้นะครับผมเสาร์ที่จะถึงนี่แหละ เพราะว่าวันนี้ผมทำคลิปตอนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ผมจะ stream ประมาณตอนเย็นๆ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งนี่แหละนะครับถ้าใครที่อยากจะเล่นกับผมนะครับใครที่ไม่เคยเล่นเกม car parking กับผมก็สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่ายิ่งอยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมด้วยว่าจะเข้าห้องทันหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ผมก็ขอบอกไว้ก่อนว่าผมจะมา stream นะครับผมรอติดตามกันได้เลยครับ โอ้โห เหยียบไปที่ความเร็ว280ครับแม่ เอ้ยลืมเติมน้ำมันเลยว่ะชิบหายละโอ้มีคนวิ่งหัวลากเหมือนกันอ๋อมีกดแบบรูปจุ๊บๆมาด้วย <laughs> เดี๋ยวนะ พี่แกนี่โอ้โหจะตาดีไปไหนวะเนี่ย กดรูปจุ๊บๆรอเลย ตรงนี้เบานิดนึง อ่ะหน้าตัวละครโผล่มาอีกแล้ว Real Flight in Car Parking ผมอยากจะขับแบบว่าปิดพวก AI มากเลย มันจะได้สมจริงกว่านี้ จริงๆอยากจะได้แบบมุมมองแบบนี้นะแต่คือมันไม่ได้ละ <laughs> หน้าตัวละครมันบัง นี่คือเต็มที่ที่สุดละ ชีดเบรกหน่อยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เมืองซิตี้หนึ่ง แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วแหละคิดว่านะ5 กิโลเองมันไม่น่าจะไกลขนาดนั้น เลี้ยวขวาตรงนี้ปั๊บ ลงค่อยลงค่อย โอ้โห ทางโคตรชันเลยเดี๋ยวนะ ในชีวิตจริงนี่มันขนาดนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย โอเคโอเคได้อยู่ แต่ถ้าเล่นเป็นแบบลูกเลื่อนเนี่ยมันจะ เลี้ยวได้เนียนกว่านี้แบบมันมีแบบเลื่อนไหม นี่ไงเวล ขับแบบว่า สมจริงนะครับนี่โอ้โห ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว ปั๊บนี่ เฮ้ยเอาว่ะขับแบบนี้มันเนียนกว่ากันเยอะ แต่มันขับยากอะ ปั๊บ ลงมา ทำไมทางมันซอกแซกซอกแซกเยอะจังวะเนี่ย ขับแบบสมจริงครับเล่นแบบพวงมาลัยฮะนี่ ปั๊บโอ้เลี้ยวแบบเนียน เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วแหละครับ ถูกทางหรือเปล่าเนี่ยอ๋อถูกอยู่นี่ไงมาถึงแล้ว ตรงไหนซ้ายมือนี่นี่นี่ เฮ้ยมีเงิน drop ตรงนี้ด้วย โอเคผมจะเลี้ยวแบบนี้แล้วกันปุ๊บ โอเค ซูบ เราค่อยๆเข้ามาเดี๋ยวขอปรับเป็นลูกศรเหมือนเดิมดีกว่าผมไม่คุ้น แล้วก็ปรับมุมกล้องออกข้างนอกเพราะว่าเรามาถึงที่หมายแล้ว ปั๊บ ถอยฮะ ได้หรือเปล่ารอบเดียว เรียบร้อยครับได้เงินมาทั้งหมด 4,000 บวกกับอีก 6,000 หรือเปล่า มันไม่ได้บวกหรือว่าสรุปแล้วมันได้ประมาณ 6,000 กว่าหรือเปล่า มันไม่ได้บวกทิปบวกอะไรนะมันน่าจะได้ 6,000 ถ้วนหรือเปล่า 6,000 นิดๆน่ะเมื่อกี้เนี่ย โอ้แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ารถผมเนี่ยน่าสกปรก โอ้ตอนนี้เราเก็บได้ก้อนที่53แล้ว ฮะ New achievement you have found 50 gift luxury John อ๋อก็คือผมประสบความสำเร็จได้รับ achievement 50 อย่างแล้ว ใช่หรือเปล่าถ้าผมแปลไม่ผิดนะ <laughs> ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยสิ วิ่งอีกกันสักรอบหนึ่งดีไหมทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะดูคลิปนี้แบบสั้นๆหรือยาวๆ เพราะว่าผมก็พยายามเล่นให้แบบว่าไม่ต้องตัดคลิปอะไรแบบ มากมายเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มีคนขับรถตามเรามาหรือเปล่าหรือว่าเขามาทำอะไร เฮ้ยเมื่อกี้แบบเหมือนผมจะเห็นรถวาร์ปมาแฮะ อันนั้นเขาเห็นผมหรือเปล่านะเขาขับมานะ ทางนี้มีทางออกไหมอันนี้ไม่มีทางออก นี่ไงผมเห็นคนคนหนึ่ง นี่ไงเจอน้องคนหนึ่งว่ะใครวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ มีการแบบว่าเอาจะมาขึ้นรถกับผมได้ไงเนี่ยเอาเดินมาดูทำไมช่างเอกนะครับช่างเอกแจ็คตกลงชื่ออะไรกันแน่นี่น้อง เหมือนจะนั่งไปกับเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรับงานเลยแล้วกันนะครับวิ่งอีกสักหนึ่งรอบ ใกล้ๆครับใกล้ๆ 0.4 น่าจะ400 เมตรนะครับผม โอเคไปรับงาน อาจจะต้องกลับหลัง Let's go ไปรับงานด้วยกันครับตอนนี้มีน้องหนึ่งคนนั่งมากับผม โอเค โอ้โหผ่านสนามบินอีกแล้วมา โอ้ดิฟรถมันแรงโทษที นี่ถึงแล้ว ขับภายนอกเสียงรถก็จะลั่นๆหน่อยนะครับ โอเค ไปครับตอนแล้วผมขอปรับเป็นมุมมองภายในก่อน มันจะได้สมจริง อ่ะเมื่อกี้น้องเขาพูดว่าอะไรผมไม่ได้ยิน ขอหันหน้าไปดูหน่อยเอ้ย แหมตัวละครผู้หญิงด้วย โอเคครับไปครับทุกคน แม่ตอนนี้มีสาวมานั่งอยู่ข้างๆนะครับแม่ ขับรถหัวลากอยู่ดีๆก็มีสาวอยากมานั่งด้วยนะหมายถึงตัวละครนะ แต่ถ้าเป็นคนเล่นนะเป็นผู้ชายครับสายเหลืองไม่เอาไม่เอาแม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมไม่ใช่คนแบบนั้นผมหมายถึงตัวละครในเกมนะครับเป็นผู้หญิงแต่ถ้า <laughs> คนที่มานั่งข้างๆนี่คือ ไม่ใช่สิคนที่เล่นตัวละครนี้เป็นผู้ชาย นี่ไงถึงละ ส่งแบบเรียลไลฟ์สมจริงครับถึงละ อ่ะไม่ได้โอเคเรียบร้อย ได้เงินมาทั้งหมด 3,000 ครับอ๋อบวกอีก200ถูกแล้วนี่ว่าแสดงว่าถ้าวิ่ง5กิโลนี้มันจะได้รอบประมาณรอบละหมื่นกว่านี่แหละประมาณนี้คิดว่านะ เดี๋ยวนะเอาวิ่งแบบ5กิโลไปเลยโอเค อ่ะเหมือนน้องเขาจะไปแล้วนะครับ อ้าวเหมือนเขาจะลงจากรถไปเฉยๆ อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นอยู่ในแผนที่ ไปทุกคนครับวิ่งอีกสักรอบหนึ่งละกันนะครับ ยาวๆกันไปครับคลิปนี้ฮะเล่นแบบไม่ตัดต่อนะครับผมพยายามจะไม่ตัดต่อแล้วนะครับคลิปนี้ก็คือปล่อยไหลยาวๆเลย เหมือนน้องเขาจะมากับผมอีกหรือเปล่า อ่ะเขาเปิดไมค์พิมพ์ว่าอะไรคุยว่าอะไร ไปน้องรับงานน้อง ไปครับไปครับ โอเค โอ้ยโอ้ยเอ้ยชนพังหมดแล้วรถ โอ้โหเบรกคุณภาพจริงๆน่าจะมารับที่ที่เรามาส่งเมื่อกี้ นี่ไงถึงละ โอ้โหดิฟจอดแบบขั้นเทพ โอเคเดี๋ยวขอปรับเป็นมุมมองเดิมก่อนแล้วกัน มาละ <laughs> เหมือนน้องเขาจะมาขึ้นรถด้วยนะครับผมโอเคมาน้องถ้าจะขึ้นก็มา เหมือนว่าน้องเขาจะไม่มาขึ้นนะครับผม ไม่เป็นไรงั้นเราก็ไปแบบนี้แหละคนเดียวก็เฟี้ยวได้ คนเดียวเฟี้ยวทั้งเกมอ๋อ เอามันออกทางนี้ได้ด้วยเหรอ ก็แผนที่มันบอกให้ผมมาทางนี้นี่ ตรงนี้อ่ะ เอ้ยออกได้เฉย <laughs> ออกได้เฉย <laughs> โคตรมั่วเลย ไปฮะทุกคนครับ let's go ครับมาดูกันครับว่าน้องเขาจะตามผมทันหรือเปล่าเดี๋ยวรอน้องเขาก่อน อ่ะเหมือนจะมาแล้วไปเหยียบยาวเลยทีเนี้ย เหมือนจะวิ่งเข้าด่านให้เอ้าเดี๋ยวชนรถผมชนรถผมเดี๋ยวตกน้ำ <laughs> โอ้ยเบรกเบรกเบรก โอ้ไอ้น้องเอ้ย โอ้พี่ก็ตกใจหมด แล้วพ่วงผมคว่ำหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้าทำไมรถวิ่งไม่ออก เหมือนรถจะมีปัญหานะครับแต่ผมขอดูภายนอกก่อน เอ้าพ่วงโอ้ พ่วงโอ้โหน้องเอ้ย งานหยาบแล้วทีเนี้ย มันจะขึ้นได้ไหมล่ะทีเนี้ย ถอยถอยถอย เอาหนักละหนักละหนักละเอา ผมลืมไปว่ามัน warp ขึ้นได้ด้วยว่ะ ไอ้ warp ขึ้นได้ไม่เท่าไหร่แล้วผมจะกลับรถยังไง ผมจะกลับรถยังไงก่อนทางแคบแค่เนี้ย น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ต้องลองต้องลองต้องลอง นิดนึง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  เฮ้ยตกไหม เป็นไงฝีมือ เอา น้องเอารถหลบให้พี่หน่อยน้องเอ้ย รถน้องบังรถพี่อยู่เนี่ย โอเคครับ ปั๊บ อ่ะ let's go ครับแม่น้องแม่ชนรถพี่แบบไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะ โอเคฮะ let's go ฮะทีเนี้ย เหยียบยาวๆ ขับแบบ real life นะครับผม ยาวๆกันไปครับผมรอบสุดท้ายคลิปนี้น่าจะประมาณ30นาทีได้ก็ ทำเรื่อยๆครับทำเรื่อยๆคลิปนี้ น้องเขาตามผมทันหรือเปล่านะน่าจะทันอยู่แหละมั้งรถน้องเขารถเล็กด้วยแล้วก็แรงรถแรงกว่ารถผมอ่ะ อ้าวชิบหายแล้วน้ำมันหมดมันคุ้มค่าไหมเนี่ยเติมน้ำมันอีก10,000โอ้โหวิ่งโคตรแรงครับ230ครับตอนนี้หัวลากผมธรรมดาที่ไหนล่ะ เข้าโค้งแบบโคตรเทพโคตรตึง เอ้ยเอาว่ะ โอ้โห โคตรโหดเลย น้องคนนั้นรู้สึกว่าเขาจะตามผมไม่ทันนะครับ โอ้โห279 280ครับความเร็วตอนนี้ โอ้โห โหดจัด ไม่เคยวิ่งขนาดนี้ ไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้พูดลิ้นพันกันแล้วตอนนี้เอาน่าจะเลยน่าจะเลย พ่วง โอ้ยทำไมรู้สึกว่ามันลำบากจังวะเนี่ยโอเค เอาพ่วงขึ้นก่อน ปึ๊บ เรียบร้อยรอบนี้ง่ายหน่อย โอ้โหมันปรับเป็นมุมกล้องให้ผมแบบนี้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ก็จะถึงที่หมายแล้วเดี๋ยวขอขับมุมมองภายนอกเลยแล้วกัน อัพไป ทางเข้าอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ทางเข้าอยู่นี่ ติดอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ยลำบากเหลือเกิน โอเคมา เรียบร้อยได้แล้ว เอาพังอีกรอบที่30แล้ว โอ้ย รู้แล้วทำยังไง ชนแม่งเลย <laughs> ชนแม่งเลย <laughs> มันจะคืนไม่คืนนะ มันจะคืนไม่คืน จะคืนไม่คืน โอเคอ่ะ รู้สึกว่าคืนยากเหลือเกินต้องลงมาจัดการด้วยตัวเอง ต้องลงมาจัดการด้วยตัวเองเมื่อกี้ขับมาเร็วเกินครับปั๊บ แล้วก็ค้างอยู่หัวรถแบบนี้ถุย แล้วมันจะได้ไหมล่ะวันเนี้ย เข้าละเข้าละเข้าละ ถอยก่อนอ่ะงั้นถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยขอวาบออกไปเลยแล้วกัน โอ้ยมันลำบากอย่างวะเนี่ย ไม่ลงไปเล่นมันละพอจบ